ตนนี้้แซบเขาจกดินไปขายแนวทางเสร็จนี้มันก็เลยเห็น,หนทางที่สวายดี่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะคือตอนนี้เรากกำลังจะกลับปากเซน,นะทุกคนแต่ว่าเขามาแวะซื้อขนมปานคือพายแด่มาท่าแขกเนี่ย็ต้องได้ซื้อเนาะขนมปานเนี่เพราะว่ามันเป็นเครื่องฝากสำหรับใคยทีมาแต่เวียงจันทร์หรือก็สิลงไปทางใต้ ตรงนี้คือนมปานไปฝากพี่น้องมันก็มีหลากหลายอย่างเนาะว่าจะเป็นอ่าหมั่มนะทุกคนเคยกินบ่มันเป็นหมั่มสิ่งหมั่มเสียบได้เลยก็มีนังเค็มมีนังเค็มเนาะเครื่องฝากก็มีหลากหลายอย่างอะไรหมั่มหมั่มบ่เอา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 จะเป็นเขาโคเขาโคกแทนพูดบโลบนโลกนิสต ตุ๊กเปียกก็ได้มีแต่กินขนมเนาะซื้อขนมปานเนาะทุกคนอย่างเดียขนมปานเคยเห็นบมขนมปานปานปานน้อยปานนี่แกเอาใครใกล้มาทาแข็งนี่ก็ต้องอ่าไปซื้อกินซื้อไปฝากน้องฝากงูฝากพี่น้องโมครูเราจะเป็นหนังอันนี้ก็เป็นหนังคือกันหนึ่ง จ้าในางนางหนึ n ắng. N ắng so bble, ่งใชเข้โคข้โคเนาะเต็มเน่ยทุกคนขโคฮะใช่อ okay. mm ัน hmm. voilà ีฮะข้อโคสิแตกมันสิแตกนี่ากหรอกินเขาราก็อัพขนมอีกเราทำมังคุดกุ้งหอยทีน้อันนี้มันขึ้นยังีงวะ เราให้เราให้กาซาเมควเอ้อบุ๋มเห็นเดี๋ยวที่บุกาซาเมสิซิงานมาได้เริ่มเติบแล้วทีนี้ทุกคนนี่ตากันมาซิอันนั้นนี่โอ้นี่เด็กใครไกมาแต่เวียงจันท์นี่กะอยู่เบื้องขวามือเนาะห่านจะยาวกันเป็นกิโลเลยทุกคน นเหรอเต้น nhau เลยแหละนี่กัมบันดาเนาะกำลังสิครับลงเมื่อปากเซใช้เวลาประมาณเจ็ดแปดชั่วโมงเลยทุกคนตัวหอดปากเซกันเลยตอนนี้ก็อ่ามีอันนะมีอ่ะ FC อยู่ฝรังเสเนาะเราอยากมาหาเมื่อเทื่อกับคิปนีเสโตจะไปหาเราด้วยฮะแหละ ตอนหับเนาะสำหรับใครที่มาดึงหน้าอยากมาหานั่นเองทาว่างาาก,กันไปเจอกันได้นั่นนี่เร, que, เราไปถา่ายอยู่ปากซีปกติเรากลับบ้านแล้วแต่เราไปถา่ายอยู่ปากซีเดี๋ยวบึงเทียคิดเนี่ย็สิต่อไปหาคนเลยนะทุกคนได้ยังฮะเราครบแถมให้เลยเด้อแถมให้เด้อแถมวันนีโอ้ขอบใ<อ>จหลายเด้อได้ดแ<ถ>ดนบ้านน่ะ

ตอนนี้เรากำลังสีเดินทางกลับนะทุกคนเดินทางกินเขาเดี๋ยวสีกลับบ้านแล้วก็สีแวะกินเขาก่อนพวเพรา,ะ,าพระท่านกินเขาเศร้าเมื่อคืนหนลังจากมาจากบ้านกูบ้านเจมก็มากินเบียต่ออยู่ในห้องแฮมเนาะทีมงานตายอากาศไอเจียประซิฟิกไอตูฮีโร่นั่นนี่ก็คุกคุดเนาะก็เมาแอะๆอยู่พอดีตื่นสวยแน่นะแก็ประมาณ12โมงนะทุกคนเวลาตอนนะี้ แดีวผมจะใส่เวลาไปหอดพุ่นกระิตกอยู่ประมาณเจ็ดแปดโมงแรงน,รรแน,นดีย๋ยวไปแวะกินเขาก็เด้อขนมเพื่ออันนะทุกคนไปเดินทางเนาะตอนนี้ก็มาแวะกินเข่าอยู่ปตตเนาะทุกคนเนาะระท่าแขกมีอยู่ประมาณอ่าต้นสุดท่าแขกห่านเข้าบบเปิดน,นยอนเป็นบุญแต่เขาปิดมาได้กินเข่าอยู่ปตตาโนเนา นี่ตาก็คือขอ้อแห้งบัน้กินทอดได้เศร้าเอาอย่างตาโอ้คือสิอกินทอดลิบซีและไก็ทอดขาตำไอ้ขัาวเปี่ยนก็มีนั่งตรงนี้ก็มีว่ะก็มีได้ก็ได,ได้เอานั่งอันดับก็ไปเลยเนาะวันแตเห็นขนม Đấy kiến khảo cho quân nào Mình sẽ ở Sophie được Để đi đến xã Sophie đi anh ta ừ. khẩu. lạt nà đưa qua Ôi dưới bình ổ phi Chào khảo phi thì nhắn nó sao นี่แต nah, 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 ่ม nah. nah. ีสอดหซีตาน่ะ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 มอนอ่ด้วยนะวเวยน่ะได้ยังน้ำฮะน้ำนุ้มจะได้เขจะพักินนำมัน เออเออเอาอถ่ายนมก็ถ่ายอ่ะนมใจนมถ่ายนมเนาะเอายังจ่าจะเอาผัดกะเพราเอาเขาจันเดียกเลยผัดกะเพราหนึ่งจาเอาผัดกะเพราข้าวไก่หรือกะเพราหมูจะเป็นหมูจะต้องกินเอาหมูอ่อกะเพราหมู อออโอ้ค่นี่ยเออหหรอองหาก่อนโอ้ทางอย่าว่าพี่เราทุกคนเนาะเนื่อจากว่ารถใหญ่มันเที่ยวหลายคุณหมูหมูหม แต่ต้นในปีปตเตอร์เซ็เขาจกดิ้นไปขายเนะทางเสร็จนี่มันก็เลยเห็นทางที่เด็กันบันนบันเนี่ยลองซุ่มความไกลไอโฟน e 1บหาเนะทุกคนป้าอยากว่าซุ่มไกลแห้งอ่ะดิ นี่มันอยู่บักใกล้ๆอย่เดียวนี่โดดจกนี่เด้อสี่เฮตุเลีนธรรมดาให้ทุกคนเบิ่งโผ่่ซุ่มกว่าจะจำเมื่อกี้นี่โคตรตอนนี้เราก็กินแล้วนะทุกคนกำลังสี่เดินทางต่อเนื่องจากว่ายังไก่แสนไก่สี่ร้อยกิโลเดี๋ยวเดินทางต่อกันเลยทุกคนเด้อเดี๋ยวเห็นยังอยู่ข้างทางกับสีแวทายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ตอนนี้เอาก็มาหอดเซโนโนะทุกคนแวะเข้าห้องนำ้ำความสุขของการเดินทางนี่ก็คือเอเฮาได้เห็นธรมรมชาติขางทางได้แวะแวะปั๊มแวะกินเขา่าแวะกินนั่นกินนี่นี่คือความสุขของการเดินทางต่างจากการขียนนรข่ยนนะารขี่ยน์นี่ยเฮาอยากะนั่นแวะนี่ก็บ่ได้แต่ว่าเฮาขี่รถนี่็มีความสุขถึงว่ามันอาจจะเมื่อยครับ แต่ว่ามันก็มีความสุขคือเดินทางกับขอบัวเนี่ยก็ให้มีความสุขนะทุกคนเนาะมันเด้ใส่ชีวิตนํากันหลายขืมเพราะว่าคือขับรถนี่ก็เจ็ดแปดสัโมงก็ใส่ชีวิตก็ขอบคัวในรถเจ็ดแปดสัโมงมันก็หมวนมันก็มีความสุขไปอีกแบบนี่แหละถึงว่ามันจะหอดส่าเขาก็ค่อยๆขับไปหอดส่าแต่ก็หอดบ่อยากขับไวเนาะบรรดาก็เขาห้องน้ำนะตัวนี้ก็ ตัวน,นี้ก็มีอเอฟซีมาจ้องถา่าทายหูยหูตีเลยแหละทูนัานวาเลวใหูม่งนอ้่ไอห,<า>หู่ไ้ไขไข้ข้า,า่ไ้่ไออ้ไไอ้ไ่ไไขไอ้อไปไข่่้้อ้่้ มาได้ไปด้นี่ดีๆอหญ่ทิ้แหละปาปาไทย ไปบันนี้ไปบันนีูนนใชยบิ๊กสิขนมอูม้ยูภาษาดอกสาษาดอกมันยากทำไมดีแนววันหน้าอ้้จินนคอาดไหมน้าเด็ก้อนดาอิมากเวยขนาดได้ไ

ตุ๋ยก็นอนแอนๆอยู่เนาะคุณตุ๋ยก็ยกได้้อ,นะา,ยยอาวใส่ลงเดี๋ยวลงไปซื้อน้ำซื้อนายกันนะทุกคน,นเนาะเรก็จะเห็นธรร,รมาชาสตร์ข้างๆเราทุกคนนั่นก็คืออะนิดหน้อยเขาเลือกเฮียนอะไรเขาพยางค์วงเฮียนเด็กน้อย เด <ừ ừ. S 2> <A> ี๋ยวทุกนก็ิลีไฟฟ้าทางกันเสียเนาะทุกคนเนาะมันต้องได้คอยไปสิ่งไว่ได้ มาตะลนนวแล้วเจ้าขีบ่บมเป็นขีบ่บมเป็นจะได้จ้าขีบ่บมเป็นจะได้จ้าตา,า,ายพ่อแม่แล้วก็ตอนนี้จนขำนะทุกคนเนาะเด็กเป็นเวลาหกโมงออกมาแต่ประมาณจากหน,น,น,นึ่งโมงกว่าจนหกโมงตอน การเดินทางคงสเลเธอคือการเรียนร้การเรีนรู้คงเาสองคนคือความเขา้าใจคอข้าใจสิข้ใจยังอยู่ประมาณอ่ะยังอยู่ประมาณอ่าร้อยปลายกิโลเนาะยังประมาณร้อยห้าหกสิบลักหมดาทางหลังก็อยอกันยังมวนซียมีแต่เสียงทางหลังเนาะ ครับไปเพราะว่าทางมันทางมันยากมันบ่เห็นคุ้มขึ้มาแต่เที่ยนี่ย่างโดนแตกก็แถวว่าเอาเจอกันปากซีนะทุกคนน้อนประมาณอะประมาณแปดโมงหอดปากซีหรือแปดโมงไปนิดนิดจะหอดปากซีเขาจะถ่านกับเบอร์อีเทอร์หนึ่งเนาะ ตอนนี้เขาก็มาหอดปากเซนะ่เนาะทุกคนเนาะแปดโมงแปดโมงครึ่งใส่เวลาประมาณเจ็ดแปดสิบโมงเขาก็มาหอดปากเซ่คือตอนเขาก็นะม,มางนัดกินเขากับคนฝรั่งเศสแต่ว่าแต่ว่าบังเถื่อกันนะเจ้าบริายเนาะเพราะว่าเบียร์เก่ากายเวลาส่วนตัวเขาหะนะปิดเพลงก็ได้ทุกคนปิดก็ได้ทุกคนมันมีลิเกซิตบ๊ายบายเจอกันคลิปหนะ้า